แล้วจะไม่ใช่เมืองพุทธได้ยังไง
อาตมามั่นใจว่าอาตมาจะอยู่กับพวกเรานี่แหละซึ่งเป็นมิตรดีสหายดีสังคมหรือสังฆะและเป็นพุทธบริษัทสี่มีนักบวชเอาละนักบวชหญิงได้แค่สิกขามาสก็ไม่เป็นไร มีนักบวชชายนักบวชหญิงมีฆราวาสอุบาสกอุบาสิกาอุบาสกอุบาสิกาที่มีศีลนะไม่ใช่อุบาสกอุบาสิกาที่ไร้ศีลเป็นพุทธบริษัทแท้ เป็นโสดาขึ้นไปด้วยซ้ำ มีปริมาณมาก มีโสดาเป็นปริมาณมากในบริษัทนี้ และมันไม่ใช่เมืองพุทธได้ยังไง มีพระโสดาอย่างน้อยก็มีโสดาปฏิมักเข้าใจชัดแต่ว่าแหมภาคเพียรอยู่นั่นแล้วบารมีเราก็น้อยมันมีสันดานเลวมากมามากก็สร้างไปล้มล้างไป ชาตินี้มันจะได้เป็นโสดาปฏิผลหรือไม่ก็ไม่รู้มันแล้วก็เอาไปแต่ชัดเจนไม่มีหวั่นไหวไม่มีแปรปรวนชัดแน่เหลือแต่เราเท่านั้นแหละเรายังทำไม่ได้ เพราะมันไปอาบไปพอกมาเคลอะเลอะเทอะมากเหลือเกิน เราก็ต้องอุตสาหะวิริยะไป ถึงจะไปไหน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 ก็แน่ใจว่าถึงไปไหนก็โอ้ไอ้นี่ดีกว่าคุณจะชัดเองชัดเจนเองเพราะฉะนั้นคุณจะไปแต่ตัวคุณใจไม่ไปหรอก ใจไม่ไปถ้าคนดีกว่านั้นก็ไปทำไมล่ะตัวไปทำไมก็อยู่ที่นี่แล้วไปเปื้อนมาทำไม